ที่หลวงตาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะฮะคือวิญญาณ อยู่ที่โรงพยาบาลมากกว่าที่วัดนะฮะ
มัน เจริญ ยุคนี้มันเจริญวัตถุ คนเกิดก็เกิดโรงพยาบาล คนตายส่วนใหญ่ตายโรงพยาบาล
ครับ
คนตายมี สองประเภท ประเภทตายก่อนกำหนด และประเภทตายตามอายุไข คนที่ตายตามอายุไขก็ไปตามกรรมเลย
ครับ
แต่คนที่ตายก่อนอายุไข อายุที่เหลือก็ คูณ50เข้าไป
ที่ว่า
เขาเรียกว่าสัมภเวสีนะ
ตาย วิญญาณตกค้างนะ
มันก็เลยอยู่โรงพยาบาล
ครับ
ซะส่วนใหญ่ ที่วัดที่เขาเผาผีอ่ะ เขาเผาคนตาย บางวิญญาณมันไปเกิดแล้วไปตามกรรมก็ละ
ครับ
บางคนก็ไปพรหมมั่งไปสวรรค์มั่งไปเกิดมั่ง เป็นสัตว์มั่งลงข้างล่างมั่งเกิดเลยก็มั่งแล้วแต่
แล้วคนที่เขาทำงานอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับหรือแม้แต่เราในเวลาเรามาเฝ้าคนไข้คนป่วยที่โรงพยาบาลก็มักจะกลัวไงว่าโรงพยาบาลมักจะมีผีเยอะอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่หมอพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ผีไปจากคนนะ
ครับ
ไม่ใช่ไปจากไหน ผีไม่น่ากลัวเท่าคนในยุคนี้ ตอนที่หลวงตาฝึกอยู่กับหลวงปู่เนี่ย เน้นเรื่องวิญญาณโดยตรงนะ พอเลิกงานก็จะไปตามตลาดมั่งโรงพยาบาลมั่งตามสี่แยกมั่ง
ครับ
ท่านให้ไปแผ่ ท่านบอกว่าโลกวิญญาณในยุคปัจจุบันเนี่ย มันซับซ้อน มันเป็นหลายพันปีก็มีใช่ไหม จนถึงปัจจุบัน มันไม่มีใครทำได้
ครับ
ยุคนี้มันเป็นยุคของท่านท่านว่างั้นนะ ท่านก็เลยให้ฝึกแล้วให้พิสูจน์ว่า สิ่งที่เราสวดสิ่งที่เราแผ่เนี่ย มันได้ไหม เขาไปได้จริงไหมอะไรเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ได้ไปคนเดียวฮะ มันก็ไปหลายคนมันต้องมีพยาน
ต้องมีพยาน
ใช่ เพราะในโลกวิญญาณมันอยู่ในโลกมนุษย์ โลกวิญญาณมันเป็นทุกข์ของโลกมนุษย์นะ ถ้าเราไม่ทำความดีไว้ เพราะมนุษย์เนี่ย มันเป็นศูนย์กลางแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนะ แต่มนุษย์เนี่ย ศูนย์กลางแห่งเวียนว่ายตายเกิด แล้วเราตายเนี่ย เราก็เกิดเลยฮะ แต่เราจะไปไหนก็ มันอยู่ที่อารมณ์สุดท้าย ที่เราไป อารมณ์สุดท้ายก็คือ ความรู้สึกสุดท้าย คนที่ตายก็คือคนที่ควบคุมธาตุทั้งสี่ไม่ได้ เพราะธาตุทั้งสี่ มีพิษ มีของมีพิษ โดนของมีคม แก่ชรา จิตเราควบคุมมันไม่ได้มันต้องออก มันต้องบีบให้ออกอ่ะ ไม่มีใครอยากตายหรอก ดีนะยุคปัจจุบันเนี่ยเขามียาฉีด เขาก็เลยไม่มีความรู้สึกอะไร
อืม ครับ
แต่โบราณนี่ สมัยผมตายเป็นเด็กนี่คนตายนี่ร้องนะฮะ เพราะธาตุมันบีบมันเจ็บปวด มันไม่มีโรงพยาบาล บ้านอยู่ไกลๆมันมีโรงพยาบาลนะ
อื
เวลาตายก็ธาตุมันบีบ
ม ฮะ
กรรมที่เขาทำ ปัจจุบันเนี่ย ก็เกิดอาการ
อาการแบบนั้นตอนก่อนจะตาย
ถูกฮะ
อืม
ในโลกวิญญาณ มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ เหมือนเราฝันนั่นแหละ ตัวเรานะคือฝันไป
ครับ
แต่มันยังมีสายใยอยู่กับที่เรานอน เวลาเราฝันเนี่ยอาการความฝันกับอาการที่นอนน่ะอันเดียวกัน
ฮะ
ถ้าเราฝันวิ่งเนี่ย พอตื่นขึ้นมามันก็เมื่อยละ แต่มันเมื่อยครึ่งเดียวแล้วนะ ไม่ใช่เมื่อยเต็มที่นะเพราะมันเป็นมีสายใยอยู่ จิตกับธาตุ ตอนมันเกิดมันเกิดพร้อมกัน โลกวิญญาณยากนะฮะ
มีคำอ๋อ ฮะ
ถ้าไม่ฝึกนี่ยากตกภูมิแน่นอนนะ
อืม
เพราะนั้นภูมิมันก็เลยซ้อนกัน ภูมิซ้อนภูมิ
ครับ
คือวิญญาณซ้อนวิญญาณนั่นแหละ
ถ้าอย่างวิญญาณที่เขาตายบนเตียงอย่างเงี้ยแล้วเขาไปไหนอะ
ถ้าเขาตายก่อนกำหนด
ครับ
เขาก็อยู่แถวนั้นนะฮะ
อยู่ในโรงพยาบาลเดินเล่นบนวอร์ดบนอะไรเงี้ยนะ
ก็อยู่วันนั้นน่ะ เขาไม่ไปไหน เขาก็ไปโรงพยาบาลมั่งไปตามสถานที่เขาตายมั่ง
อ๋อเขาเหงาๆก็มาทักทายพยาบาล
คือวิญญาณมันไปไหนก็ง่ายไงมันเป็นวิญญาณ
อ๋อ ฮะ
เหมือนเราคิดเนี่ย เราคิดไปแล้วว่าถึงแล้วไง มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณไง เพราะนั้นเวลาผีเข้าสิงคนเนี่ยทำไมมันรู้หมดอะ ตอนมันเข้าสิงอะใช่ไหม
สิ่งได้จริงใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ
เพราะวิญญาณมันเห็นไกล แต่วิญญาณบางวิญญาณมันไม่มีกำลังที่จะไปได้ แต่มันเห็นอยู่
อืม ครับ
มันไปไม่ได้เพราะนั้น ไอ้เจ้ากรรมนายเวรเราเนี่ย ถ้าเราเคยฆ่ามันเนี่ย เกิดมันตกอยู่ในภูมิที่ ตกภูมิอ่ะหมายถึงเป็นเปรตอสุรกายหรือสัมภเวสีพวกเนี้ย มันจะดึงเราไป
ครับ
ถ้ามันมีกำลังถ้าเราไม่มีกำลังเนี่ยโดนมันดึงแน่นอนนะ
อืม
กำลังใจไม่มี
ครับ
ประมาณเนี่ย กำลังใจ ไม่ดีอ่ะแบบผู้ที่ทำร้ายตัวเองกำลังใจ หงุดหงิด
ฮะ
โกรธ
ครับ
ฉุนเฉียวอะไรพวกนี้
พวกนี้คือทำร้ายตัวเอง
วิญญาณพวกนี้มันจะดึงไป
อ๋อตามคลื่นอารมณ์เรา
ถูก
ครับ และหลายคนที่เขามาโรงพยาบาลหรืออยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ไม่กล้าสวดมนต์เพราะเขามีความคิดว่าถ้าเขาสวดมนต์เนี่ยวิญญาณจะมาอยู่กับเขาก็เลยว่าไม่สวดมนต์ตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
เขาไม่อยู่กับเราหรอก
แต่กลับบ้านสวดอยู่ฮะ
วิญญาณที่อยู่กับเราเนี่ยมันต้องเป็นซีเราเป็นญาติเรา
อ๋อ ครับ
วิญญาณมันเหมือนมนุษย์น่ะ เพราะวิญญาณคือมนุษย์ไง มนุษย์แต่วิญญาณ เป็นทุกข์นะฮะ
ฮะ
อยู่ในนี้ไม่มีใครอยากตายหรอก แต่ก็ต้องตาย หลวงปู่จึงให้ เราฝึกเตรียมตัวตายไง ฝึกเตรียมตัวตายออกแบบนิ่มๆอ่ะ
ฮะ
แล้วสวดมนต์ทุกวันเนี่ย เราสวดทุกครั้งเนี่ย จริงๆแล้วสวดมนต์เนี่ย
ครับ
เราเป็นผู้ไม่เกิดนะ
ตอนสวดมนต์
ผู้ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทาน
ครับ
ห่างจากความรู้สึกไม่ดี ทุกอย่างเลย สวดทุกครั้งเราก็ห่างทุกครั้ง
ครับ
แล้วก็เป็นสายใยกับจักรพรรดิทุกครั้งที่สวด
อืม
ถ้าตั้งใจสวดจริงๆเนี่ย เอามาเป็นประโยชน์ได้นะ
ครับ
หลวงปู่ท่านสอน <laughs> ถ้าสวดแล้วไม่เป็นประโยชน์ไปสวดทำไม
ฮะ
ใช่ไหม สวดแล้วต้องเป็นประโยชน์นะ เพราะนั้น ถ้าสวดมนต์บ่อยๆเนี่ยอย่าลืมว่า คนที่เคยชินในอารมณ์ไม่ดีเนี่ย ตอนที่สวดเนี่ยมันจะห่างทุกครั้งที่สวด ถ้าเราสวดบ่อยๆมันก็ห่างไปเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ไหม พอสวดกันหลายๆคนเนี่ยมันจากเมื่อกี้เนี่ย มันเพลินนะทุก
อืม
แล้วลืมหมดเลย
ครับ
บางคนเลยลืมหมดจิตมันเบามันก็ลืมมันก็อยู่กับพระ อยู่กับบทสวด ลองคิดดูถ้าเรา ฝึกไปจะตอนนี้ ฝึกไปเรื่อยๆค่อยๆฝึกไป หมายถึงว่าค่อยๆสวดไป ใช้อริยบทที่เรามีอยู่เนี่ย ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนอะไรพวกเนี้ย เพราะในยุคนี้มันเป็นยุคที่กำลังจะเปลี่ยนนะ
ครับ
มันสภาพโลกมัน กำลังจะเปลี่ยนนะคือโลกนี้มัน เจริญและเสื่อม เราจะสังเกตเห็นไหม ไหนจะอุบัติเหตุไหนจะภัยธรรมชาติไหนจะมนุษย์ทั่วโลกฆ่ากัน
อืม ครับ
อุบัติภัยมีทุกวัน แล้วภัยธรรมชาติเกิดทุกวัน ทั่วโลกเลยนะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นโลก มันจะต้องกำลังจะต้องเปลี่ยนนะ
ครับ
ทีนี้ถ้ามันเกิดเรา <laughs> เราต้องเตรียมตัวจะออกจากร่างไง
เตรียมตัวออกจากร่างเตรียมตัวตายนะฮะ
ใช่ ก็ถูกแล้ว
อ่า
เตรียมตัวตาย เพราะนั้นท่านจึงให้สวด บ่อยๆ สวดบ่อยๆสวดไปเรื่อยๆในหลายปีท่านจะรู้ว่าสวดแล้วมีประโยชน์ขนาดไหน อย่างน้อยๆนะ ท่านบอกว่าแก่ช้า
อืม
โรคน้อย อายุยืน เป็นโรคก็หายไว เนี่ยหลวงตาเนี่ยอายุ82นะ
อืม ฮะ
รุ่นเดียวกันมันไปหมดแล้วฮะ
<laughs>
เพราะตอนที่บวชตอนที่หลวงตาบวชนะ เมืองไทยมัน ฟองสบู่กำลังขึ้น
ครับ
ไหนจะเงินเดือนไหนจะโบนัสอะไรโอ้โห พอหลวงตาบวชปั๊บนี่เพื่อนมันก็บอกเอ้ยมึงโง่
เศรษฐกิจดีบวชทำไมใช่ไหมฮะ
โอ้โห ไปทำไมท่านบอก
ครับ
เพราะหลวงตาฝึกกับท่านมา10 กว่าปีไง ตอนที่ตัดสินใจหมายถึงว่า
อืม
ถ้าเราไม่ไปตอนนี้เนี่ย มันก็เสียเวลา
ครับ
เสียเวลาเพราะวันนี้ ท่านบอกยุคนี้มันอายุสั้นพระเจ้าองค์ปัจจุบันน่ะมัน100 ปี มนุษย์อ่ะ จะไม่ถึงอ่ะส่วนใหญ่ก็70 80 90บางคนก็ไม่ถึงอ่ะ 2-3 ปีก็ตาย บางคนยังไม่ออกเลยก็ตายแล้ว
ตายในท้องก็มีนะ
เพราะฉะนั้น ความตายเนี่ยท่านว่ามันตายแน่นอนนั่นแหละ แต่ทำไม ไม่ให้มันป่วย
ครับ
นะ โรคที่มันเกิดทุกวันเนี่ย
อืม
อย่างพวกโรคมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจพวกเนี้ย เป็นแล้ว มันทุกข์ยิ่งกว่าความตายอีกนะทุก
ครับ
มันตายแน่นอนแต่มันทรมาน
โอ้
กว่าจะออกจากร่างได้ลองคิดดูดิ
ครับ
บางคนใช้เวลาตั้งหลายปี มันบีบธาตุเราอ่ะ ธาตุมันบีบจิตเราอ่ะ
ฮะ
มันก็เกิดกังวล มีเงินเท่าไหร่ก็ต้อง
รักษาหมด
ทุกข์ใช่ เพื่อต้องการให้โรคมันออก
ครับ
เพราะนั้น ท่านบอกต้องเตรียมตัวอย่าให้มันเกิด
ครับ
ความรู้สึก ทางธรรม ความรู้สึกเรื่องไตรสรณาคมเนี่ย เรามีน้อยนะ
อืม
เราไปบันทึกทางโลกมาตั้งแต่จำความได้ ในรูปรสกลิ่นเสียงทางตาหูจมูกลิ้นกาย คือเราต้องเรียนหนังสือ ใช่ไหมเราต้องเรียนเพื่อ
อืม
อาชีพ
ครับ
ความเป็นอยู่ในยุคนี้
ฮะ
ในยุควัตถุ แต่ยุคหลวงตาเนี่ยไม่ใช่ ยุคหลวงตาเป็นยุคที่ พอ ขึ้นหนุ่มหน่อย ญาติเขาก็บอกเองต้องไปหาที่ทำกิน
อืม
คือไปถางนะ
ถางที่
ใช่ <laughs> ถางที่ทำกิน แต่สมัยนี้ไม่ได้คุณต้องเรียน เพื่อต้อง ทำมาหากินนะ
ครับ
เพราะนั้นโลกมันก็เลยเจริญแล้วเสื่อมอย่างเงี้ย ท่านว่าถ้าเราสวดมนต์เนี่ย บ่อยๆเนี่ย เราจะลืมทางโลก เราสวดทุกครั้งเนี่ย พอเราแก่ไปเนี่ย เริ่มแก่ลงไปเรื่อยๆเนี่ย ความรู้สึกทางโลกโอเคเราบันทึกไว้ รู้ตามที่เราเรียนนะโลกแต่ธรรมะเนี่ย มันจะเริ่มซึมเข้ามา มันมาจากการสวดมนต์นะจ๊ะ
ครับ
ไม่ใช่การมาจากการอ่านหนังสือนะ แล้วกลับมาจาก ฟัง ครูบาอาจารย์ เขาสอนธรรมะ ฟังก็ เข้าใจไม่เข้าใจมั่ง มันเป็นสองขั้นตอน
ครับ
แต่ถ้าเราเริ่มสวดมนต์ภาวนาเนี่ย มันเข้าไปถึงเลยนะ เข้าไปถึงกรรมฐานที่เราฝึกเลย มันไม่ผ่านขั้นตอนอะไร
อืม ครับ
ฉะนั้น คนที่เข้าใจธรรมะเนี่ย เขาจะฝึก โดยเฉพาะราชการเนี่ย สมัยที่หลวงตาฝึกอยู่บ้าน ฝึกกับหลวงปู่เนี่ยลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ย ผู้ที่ทำราชการเนี่ย วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เขาจะอยู่บ้านเขาจะอยู่ห้องพระ เขาก็อยู่กับพระเนี่ย เวลาสวดมนต์เขาจะกำพระ เขาจะสวดไตรสรณาคมสมัยนั้นน่ะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังสังฆังกลับไปกลับมางั้นน่ะ คืนวันศุกร์คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์เขาก็ไปทำงาน เขาก็มีออกจาก
อืม
ไม่ลงจากบ้าน
ไม่ออกจากห้องพระ
ไม่รับโทรศัพท์
ฮะ
คือเขาเตรียมตัวที่จะต้องปลดเกษียณแล้วเขาต้อง เตรียมตัวที่จะต้องไปนะ
ครับ วันนี้
ไม่ได้ฝึกกรรมฐานเราไปฝึกที่วัดนะไม่ใช่นะ
ฮะ ที่ไหนก็ได้
ไม่ใช่มันสังเกตดู เวลาเรากราบพระเนี่ย เรานั่งคุกเข่านะ นั่งพับเพียบเรามองภาพพระ ที่เราจะกราบ เราก็ถวายชีวิตนะ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ ถวายชีวิตให้ท่านเลย ช่วงที่กราบเนี่ย ตาเราก็จะบันทึกภาพพระที่เรากราบเข้าไปที่ใจ
ครับ
เราบันทึกทุกครั้งที่เรากราบนะฮะ ถ้าเรากราบเป็น ท่านบอกไม่ต้องเพ่งเองมองดูเฉยๆ กราบทุกวัน ก่อนนอนและตื่นนอน เอารูปพระไว้บน ที่นอนน่ะหัวที่นอนเลยกราบเลย
เอาไว้ได้
หรือไม่ตรงไหนก็ได้
ฮะ
ต้องกราบ
อืม
แล้วเวลานอนให้สวดมนต์ให้หลับ ในอนาคต
ครับ
หลายปีเข้าเนี่ย ตาเห็นรูปเนี่ย จิตสัมผัสนามธรรม ในรูป ว่า เรามองรอสิบเนี่ยเราเห็นรูปท่านนะ เราจะเห็นบุญบารมีนะ หรือกรรมอ่ะ มันจะเกิด มันจะซ้อ
ครับ
นรูปอย่างหลวงปู่เนี่ยอย่างจักรพรรดิเนี่ยอย่างหลวงปู่เนี่ยท่านก็จะยิ้มมั่งอะไรมั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นคือ นามธรรมจากรูปธรรม พอหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นโพธิสัตว์ที่ยัง บารมีท่านยังวิ่งอยู่ พร้อมที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตไง เพราะนั้นบารมีท่านก็ไปตาม รูปลักษณ์ที่ท่านสร้างรูปนะ ไปหมดนะ มันเป็นสื่อ กรรมสื่อบารมี อย่างเราเหมือนกันเนี่ย รูปเราแจกออกไปเนี่ย ไอ้หมอดูเนี่ยมันฝึกมามันก็จะรู้แล้วเนี่ย คนนี้เป็นยังไง สื่อคือสื่อไง
ครับ
มีลูกสองคน ผู้หญิงคนผู้ชายคน มีเมียมีอะไรพวกนี้มันอยู่ในรูปนะ
อืม
ในสมัยโบราณเขาฝึกกันอย่างเงี้ย แต่ยุคปัจจุบันมันติดวัตถุวัตถุมันเจริญ มันก็เลย ไม่ปลอดภัย
ครับ
มันมีความรู้สึกทางโลกมากกว่า ทีนี้ถ้าเราสวดนานๆเข้าเวลาจะกินอะไรเนี่ย พอเราแผ่ปั๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะกินหรือไม่กิน มันจะมีความรู้สึกเองว่าจะไม่กินหรือจะกิน เวลาเราไปไหนเนี่ยเพื่อนมันชวนไปเนี่ย เราจะรู้สึกว่าไม่อยากไปเราก็ไม่ไป
ครับ
ไม่ใช่ความรู้สึกครับ
อืม
เพราะเราอยู่กับพระไง เราสวดมนต์บ่อยๆมันก็มีสายใย กับพระ สายใยกับหลวงปู่สายใยกับจักรพรรดิ เอามาเป็นประโยชน์ได้ ในการดำรงชีวิต ยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นบางคนสวด ปัญหาชีวิตเขาสามารถจะแก้ไขได้ เพราะในบทสวดเนี่ย มันมีโลกธรรมด้วยไง กว่าท่านจะเป็นจักรพรรดิกว่าท่านจะเป็นหลวงปู่นะ ท่านก็เวียนว่ายตายเกิด เหมือนกับเรานี่แหละ แต่เรามันติดในวัตถุ ติดในรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหม ติดฮะ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ติดก็เพลินยิ่งมันยุคนี้ เราถ้ามาสวดมนต์คงยากอยู่ <laughs> ใช่ไหม มันก็ต้องถามว่าสวดเราได้อะไร
วันนี้หลายคนก็มาครั้งแรกคือโดนชวนมาแล้วก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมต้องสวดมนต์บทเดียววนไปวนมาแล้วประคำใช้ยังไงทำไมต้องห้อยประคำอย่างเงี้ยนะฮะ
นี่คือฐาน โอ้โหเรื่องยาวเลย
<laughs> คือไม่เข้าใจกับครั้งแรกเลยฮะโดนแม่หลอกมาบ้างโดนใครหลอกมาบ้าง
ปัจจุบันมันคืออดีตนะ
ฮะ
แต่การทำปัจจุบันคืออนาคต
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
สิ่งที่เราทำไม่ได้อดีตเรารู้ไหมเรา ไม่รู้ถ้าเราไม่ฝึก ถ้าเราอยู่ปัจจุบัน ไปอนาคตทางโลกนะ ยังไงก็ไม่รู้ เพราะวันๆเราก็ดูแต่งาน ธุรกิจ เรื่องทรัพย์เรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องอะไรพวกนี้ตลอดนะ ทั้งวัน วันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่า เวลาตายจะรู้ไหมไปไหนไม่รู้
ครับ
อดีตก็ไม่รู้ เพราะไม่หยุด
อืม
ถ้าเรามาสวดมนต์เราหยุดนะ หยุดโลกเลยนะ เราก็มีสายใยกับจักรพรรดิมีสายใยกับโพธิสัตว์ มีสายใยกับไตรสรณาคม คนก็คง เข้าใจว่าไอ้สายใยมันคืออะไร
ครับ
สายใยก็คือ ผัวเมียลองด่ากันดิ ด่าปุ๊บมาพับเลย เพราะมันบันทึกไว้ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกนั่นคือสายใยสายใยแห่งกรรม เหมือนเราเรียนหนังสือ ถ้าเราไม่บันทึกเนี่ย มันไม่มีสายใย ถ้าเรียน ตั้งใจเรียนเนี่ยบันทึกเนี่ยพอมันนึกมันก็เป็นสายใย นั่นคือเป็นประโยชน์ทางโลก ธรรมะก็ไม่ต่างอะไรกันเลย เราตั้งใจสวดมนต์ เพราะต้องการ ตายแล้วไปไหน
อื
เราทำกรรมอะไรไว้ในโลกเนี่ย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ครบองค์ประกอบของกรรมนะ ตั้งแต่เด็กยันโตแล้วก็ย้อนไปอดีตด้วย กี่ภพกี่ชาติมาแล้วจิตบันทึกไว้นะ ถ้าเราไปทางโลกตลอดเนี่ย จ้างก็ไม่รู้ว่า ชาติที่แล้วมาจากไหนไม่รู้ ถ้าหยุดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเริ่มย้อนแล้ว บางทีเรา ไม่ได้ฝึก แต่เรามีความรู้สึกอย่างมาโรงพยาบาลเนี่ย คุ้นๆเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ย แต่ชาตินี้ไม่เคยมาเลยคุ้นแน่นอน คุ้นๆใช่ไหมล่ะแสดงว่าอดีต แต่ไม่รู้ว่าอดีตตรงนั้นเราทำอะไรไว้ เพราะนั้น ฝึกเพื่อเตรียมตัวที่จะต้องตายแล้วเกิด เตรียมตัว ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะ ในอนาคตเรามีประโยชน์มากสุดๆเลยนะ เวลาเราได้ยินเสียงใครคุยกันเนี่ยเราจะรู้เลยเขาคุยเรื่องอะไรเนี่ย ถ้าเราอยากรู้มันจะมีความรู้สึกรู้ได้เลย เนี่ยเพราะจิตเรา เปิด เครื่องไว้ เปิดไว้อยู่กับพระ เพราะนั้นท่านจึงให้กำพระ ท่านจึงให้หลวงตาแจกพระ แจกไม่อั้นนะ รูปลักษณ์ที่แจกไปนะเป็นรูปลักษณ์จักรพรรดินั่นนะ เป็นรูปลักษณ์หลวงปู่ และเป็นรูปลักษณ์หลวงตา มีคลื่น จักรพรรดิอดีต ปัจจุบันไปอนาคต มีคลื่นโพธิสัตว์ที่เต็ม และโพธิสัตว์ที่ยังไม่เต็มอีกองค์หนึ่งคือมีหลวงตาแอบเข้าไปด้วยนะ ประมาณนั้นแหละ
ครับส่องดูกันใหญ่
เอามาเป็นประโยชน์ได้นะ
ฮะ
บางองค์มันจะขึ้นเป็นธรรมธาตุนะ เราจะมองเห็นแวบๆเนี่ยนะ
แล้วอะไรเป็นตัวกำหนดนะหลวงตาว่าเราจะเกิดเป็นอะไรตายแล้วเราจะไปไหน
ตัวเราเนี่ยกำหนดเองได้
ฮะ
เหมือนเราเรียนหนังสือเนี่ยเด็กๆเราเรียนเนี่ยเราก็สามารถจะกำหนดได้ว่า จะไปเรียนอะไร
เลือกเรียนอะไร
ถูกต้อง
ฮะ
เวลาเราตายเราจะกำหนดได้ไหมได้ ตายปุ๊บเกิดปั๊บยังได้เลย ตายปุ๊บไม่เกิดก็ได้เลย มันอยู่ที่กำลังใจนะ เพราะนั้น มันมี ลูกศิษย์หลวงพ่อท่านเป็นหมอหลายคนนะ ใช่ รุ่นเดียวกันนี่แหละ
ครับ
ตอนได้บวชยังไม่ไปไหนไม่รู้แล้ว บวชแล้วหายไปเลยเขาบอกว่าไม่เกิด
ครับ
เป็นลูกศิษย์หมออวยรู้จักหมออวยไหม หมออวยเกศสิงห์นะสมัยก่อนเขาไปอยู่ที่วัดป่าบ้านกาดนะเขาก็จะพาลูกศิษย์เข้าไป นะหมอคนนี้เข้าไปด้วยแต่ตอนหลังมาอยู่กับหลวงปู่ ติดหลวงปู่เลย ติดหลวงปู่ดู ทีนี้เขาตั้งใจ เขาก็เลยสัมผัสได้
ครับ
เวลาเขาจ่ายยาเขาจ่ายนะเวลาเขาป่วยเขาไม่กินยาเขากินน้ำมนต์นะ
อ๋อจ่ายยาให้คนไข้แต่หมอกินน้ำมนต์
ใช่ ถูก
<laughs>
เอาในเรื่องจริงนะเนี่ย
ฮะ
เมื่อก่อนหลวงตาจะไปขาดงาน ก็โทรไปหาหมอ หาใบรับรองไงจะไปวัดสแกนะ
อ๋อพวกกันให้ออกให้เซ็นให้
ถูก
ป่วยนะ
<laughs> เขาเป็นหมอ ประจำธนาคารไง เป็นหมอ ตอนหลังแกลาออกแล้วบวชแล้วก็หายไปเลย
ครับ